ขึ้นต้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็คือเป็นสาหร่ายทะเลนะคะสาหร่ายทะเล ชนิดชนิดต้มทำมาทำเป็นซุปนะคะ อืม นะคะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ถ้าแช่นะอันนี้จะเป็นถุงเป็นแห้งนะคะแห้ง แห้งแบบนี้นะคะอันนี้ ก็ประมาณเท่าไหร่ห้าสิบกรัมประมาณได้ยี่สิบคนนะคะอย่าแช่เยอะนะคะแช่น้อยๆเพราะว่ามันมันอืดขึ้นเยอะมากนะคะให้ซื้อถุงเล็กๆนะคะลองเอามาประมาณสักยี่สิบกรัม อย่างนี้ค่ะสิบกรัมยี่สิบกรัมอย่างนี้นะคะถ้าต้มต่อคนหรือสองสองคนนะคะอันนี้ห้าสิบกรัมนะคะสำหรับยี่สิบคนทานนะคะ ต้มถ้าทานต่อครั้งนะคะทีนี้เนี่ยพี่แจงจะมาเล่าเรื่องประโยชน์ของตัวตัวสาหร่ายทะเลตัวนี้นะคะสาหร่ายตัวทะเลตัวนี้นะเป็น คือไม่ได้ยินมาตั้งนานแล้วนะได้ยินมานานแล้วเราก็ตั้งแต่พี่แจงเข้ามาใหม่ๆแล้วก็มีท้องแล้วก็คลอดน้องคลอดน้องใช่ไหมคะ ที่โรงพยาบาลนะคะเวลาคลอดน้องใหม่ๆนะคะคลอดน้องใหม่ๆปุ๊บพยาบาลหรือหมออะไรพวกนี้นะคะเขาจะเสิร์ฟอาหารคลอดปุ๊บนะคะไม่ว่าเวลาไหนก็ช่างตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าก็ช่างไม่สนใจค่ะเขาจะต้มหม้อตัวสาหร่ายทะเลนี่นะคะใส่ เอ่อใส่ อะไรเนื้อวัวนะคะต้องใส่ดังนั้นค่ะให้เป็นหม้อเล็กๆเดี๋ยวให้เป็นหม้อเลยนะคะเขาให้เป็นหม้อเลยนะคะตอนแรกพี่แจงไม่รู้นะคะว่าทำไมเขาต้องให้ซุปตรงนี้นะคะ เรื่องความไม่กับว่าเขามีซุปแล้วก็ข้าวมาถ้วยหนึ่งให้เป็นหม้อเลยนะคะซุปแบบเต็มหม้อเล็กๆเลยอะค่ะต้องให้กินอย่างนั้นต้องต้องกินให้หมดด้วยนะคะก็กินเพราะว่ามันจะให้น้ำน้ำนมน้ำนมเอ่อเอ่อ เอ่อเพิ่มเพิ่มเพิ่ม อ่าให้น้ำนมอ่าแม่นะคะให้มีเร่งในการที่ผลิตน้ำนมนะคะมันเพิ่มแล้วในสารอาหารตรงนั้นนะคะเขาบอกว่าแม่เนี่ยคือตั้งท้องมาตั้งเอ่อสิบเดือนใช่ไหมคะก็จะต้อง มันมีพวกวิตามินแคลเซียมทุกอย่างมันบกพร่องใช่ไหมคะเพราะว่าอ่าลูกก็คืออยู่ในอยู่ลูกก็คือดูดจากทางสายรกคือเราก็คือเลี้ยงลูกผ่านผ่านสายรกใช่ไหม <laughs> ในในท้องใช่ไหมคะเวลาเรากินอาหารเข้าไปมันก็จะเอ่อต่อเนื่องกันลูกมันถ้าไม่เพียงพอก็จะดูดเอาของแม่สารอาหารที่แม่สะสมมาตั้งนานอะไรเงี้ยตั้งแคลเซียมทั้งพวก โปรตีนคาร์บอนทุกอย่างนะคะก็คือแม่กับลูกก็คือทานด้วยกันทีนี้เนี่ยในตัวมีหยอกนี้นะคะในตัวสาหร่ายทะเลนี่นะคะเขาเรียกว่ามีหยอกนะคะมันจะมีสารอาหารครบถ้วนนะคะมีธาตุเหล็กมีแคลเซียมสูงธาตุเหล็กสูงแคลเซียมสูงแล้วก็มีสาร มีสารอาหารค่อนข้างครบถ้วนนะคะถ้าทานตัวนี้นะคะได้ทุกอย่างนะคะ แต่มีแคลอรี่ต่ำมากนะคะมีแคลอรี่ต่ำมากสำหรับถ้าคนอยากลดหุ่นก็คือก็คือทานตัวนี้เพราะมีแคลอรี่ต่ำแต่มีสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะแล้วก็มีกากใยกากใยอาหารสูงนะคะทำให้อิ่มนานนะคะอิ่มนานแล้วก็อร่อยนะคะรสชาติมันจะมันจะยิ่งยิ่งต้มนานยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยมันจะมี นิ่มๆนะคะมันจะเหมือนเจลลี่เลยนะคะสารอาหารครบถ้วนที่แบบ อันนี้พี่จะนำเสนอยิ่งถ้าตอนนี้ถ้าเราอ่า คือทำง่ายๆและสามารถกินได้นานยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยนะคะยิ่งต้มนานตั้งเวลาเขาเขาบอกเขาบอกว่าต้มครั้งแรกนะคะอย่าเพิ่งทานอะไรในกรณีนี้ค่ะทานเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะคะครั้งต่ออีกต้มอีกรอบหนึ่งตอนสมมติต้มตอนเช้าแล้วตอนเย็นต้มอีกรอบหนึ่งแล้วมันจะอร่อยมากมันจะเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ อันนี้นะคะพี่แจงอยากนำเสนอนะคะเพราะว่ายิ่งถ้ายิ่ง เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาวไทยและทุกคนนะคะอยากนำเสนอเพราะว่ามันมีสารอาหารที่ค่อนข้างครบถ้วนในเวลาเราทานทานแค่นิดเดียวอ่ะมันทำให้เราอิ่มนานแล้วก็สารอาหารครบถ้วนมันเพิ่มเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราด้วยนะคะเป็นเมนูที่อยากนำเสนอโอเคมาเริ่มต้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะคะมามาดูกันนะคะ อันนี้มาดูใกล้ๆเลยนะคะลูกอันนี้เป็นหมี่หยอกที่พี่แจงแช่น้ำเรียบร้อยแล้วก็ล้างล้างนะคะแช่เห็นไหมคะอันนี้เมื่อกี้นี่ประมาณห้าสิบกรัมนะคะห้าสิบกรัมนะคะไม่ถึงหนึ่งขีดนะคะไม่ถึงร้อยกรัมแช่น้ำเรียบร้อยนะคะแช่ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะคะมันก็จะได้มีหยอกแบบนี้เลยนะคะอันนี้พี่แจงล้างแล้วประมาณ สองสาม น้ำแล้วนะคะทีนี้ก็จะเป็นน้ำสุดท้ายนะคะจะให้ดูนะคะคืออันนี้ มันมีแบบถุงเล็กๆนะคะก็จะเป็นที่เขาหั่นมาเรียบร้อยเป็นชิ้นเล็กๆอันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะพี่แจงชอบแบบนี้นะคะ ชอบแบบนี้แล้วก็เช่นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะใหญ่ๆอย่างนี้นะคะอันนี้คือความชอบส่วนบุคคลนะคะจะหั่น จะมาหั่นอีกเลยก็ได้นะคะแต่พี่แจงจะไม่หั่นนะคะจะเอาแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าด้วยความชอบส่วนตัวนะคะ แล้วมันก็ทำให้มีความรู้สึกสนุกในการทานด้วยนะคะอันนี้ได้สารอาหารครบถ้วนนะคะวันนี้อันนี้นี่ค่ะเวลาเขาจะนิยมทานช่วงอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลา อันเวลาแม่แม่แม่คลอดบุตรใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งเวลาช่วงวันเกิดใช่ไหมคะ อ่าแม่ก็จะต้มให้ลูกหรือเพื่อนก็จะต้มหรือว่าใครก็จะต้มต้มให้ในวันนั้นนะคะเขาก็จะเรียกว่าเอออ่าเป็นวันเกิดนะคะเพราะว่าคุณจะได้รำลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ ที่เออเป็นวันเกิดของคุณที่ได้รำลึกถึงบุญคุณพ่อแม่ที่คุณได้คุณคลอดในวันนั้นได้ออกมาวันนั้นนะคะ โอเคนะคะน้ำหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม เสด็จน้ำนะคะพี่จะปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำนะคะเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงไม่มากนะคะ โอเคนะคะไม่มีมีไม่เยอะนะคะ พอดีพี่แจงมีต้มน้ำซุปไว้เรียบร้อยนะคะต้มน้ำซุปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะ น้ำซุปน้ำซุปวัวตั้งแต่เมื่อคืนไว้นะคะซุปหางวัวซุปกระดูกวัวนะคะไอ้ซุปเนื้อวัวนะคะต้มซุปไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ มันก็จะมีคุกคันจังก็คืออันนี้ไว้ใส่สำหรับเอ่อ ลงอีกอ่าอันนี้ไว้ใช้ใช้สำหรับ อ่าแกงนะคะแกงนะคะ เอ่อผัดกับแกงแยกซอสต่างกันนะคะ จะใส่น้ำปลาด้วยก็ได้นะคะประเทศไทยแต่อย่าใส่เยอะนะคะมันจะมีกลิ่นแรงอันนี้ก็คือกระเทียมนะคะแล้วแต่ชอบแล้วกันนะคะแล้วก็นี่คือน้ำมันงาไว้ผัดนะคะ ง่ายๆเลยมีแค่นี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ อืม นะคะ พี่แจงก็ ใส่น้ำมันงา อืมสักสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ใส่กระเทียม กระเทียมเข้าไปนะคะ น้ำมันงานี้จะเป็นมีจุดเดือดที่ที่อ่อนเอ่อที่เดือดจุดเดือดต่ำนะคะเดือดเร็วอย่าให้อย่าใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะถ้ามีควันนี่คือแสดงว่ามันไม่ดีแล้วนะคะอย่าใช้ เอาเอาทีนี้มันร้อนแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเอามีหยอกมาผัดนะคะผัดซะก่อนนะคะเพื่อความนุ่มนะคะเดี๋ยวโอเคเสร็จเรียบร้อยเสร็จน้ำเลยค่ะเอามีหยอกใส่เข้าไป โอเคนะคะอันนี้คือสาหร่ายทะเลใส่เข้าไปนะคะ เข้ามาดูได้ไหมลูกเข้ามาดูใกล้ๆก้มลง โอเคอย่างนั้นเลยนะคะ อืมนี่นะคะเนี่ยค่ะผัดอย่างนี้นะคะ ผัดไฟกลางนะคะเห็นไหมคะมันจะเริ่มเปลี่ยนสีโดนความร้อนแล้วมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ นิ่มมากนะคะถ้าทำให้อิ่มอร่อยเหมือนเจลลี่เลยนะคะ มองเห็นไหมคะมองเห็นกันไหมเอ่ย นะคะ เนี่ยค่ะผัดเข้าไป ผัดเข้าไปนะคะทำง่ายๆนะคะแล้วก็เอาน้ำซุปใส่เข้าไปแล้วก็ต้มนะคะน้ำซุปก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำซุปนะคะเดี๋ยวมัน พี่แจงก็ ยกขึ้นมาไหมลูกมันจะยกขึ้นพอเห็นไหม เนี่ยค่ะเห็นไหมคะน้ำซุป เนื้อวัวนะคะเนื้อวัวพี่แจงก็จะเนื้อวัวเนี่ยเอาเนื้อวัวมา ซื้อมานะคะประมาณสักครึ่งกิโลก็ได้อันไว้ทำอย่างอื่นก็ได้นะคะไว้เราเราไว้ทำน้ำซุปอยู่แล้วใช่ไหมคะอืม คนเข้าไปเดี๋ยวพี่จะจะอธิบายน้ำซุปนะคะต้มน้ำซุปนี่คือพูดถึงว่าถ้าน้ำซุปจะให้กลมกล่อมให้อร่อยถ้าให้นะให้นะให้ให้ให้ตัวน้ำมันใสๆขาวๆอย่างนี้นะคะน้ำมัน เราจะต้องแช่แช่น้ำเลือดออกก่อนนะคะแช่น้ำเลือด เนี่ยค่ะน้ำเลือดออกให้หมดนะคะ น้ำเลือดออกให้หมดประมาณสักสองชั่วโมงนะคะน้ำเลือดออกเรียบร้อยแล้วก็ล้างล้างล้างให้ดีนะคะล้างให้ดีทีนี้ก็ต้มน้ำให้เดือดต้มน้ำให้เดือดแล้วเอาน้ำเอาเนื้อเข้าไปนะคะหั่นให้มันชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะได้สุกง่ายนะคะแล้วก็ เอามาต้มในน้ำเดือดใช่ไหมคะประมาณสัก สองสาม นาทีเพื่อให้น้ำแดงมันออกนะคะแดงทิ้งหมดนะคะทีนี้ก็มาต้มน้ำใหม่นั่นคือจะเป็นน้ำซุปที่แรกนะน้ำแรกก็คือทิ้งนะคะ ประมาณ สี่ห้า นาทีนะคะก็คือเอาทิ้งเลยนะคะเราก็จะได้น้ำซุปใสๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะทีนี้พี่แจงก็จะใส่เกลือแล้วก็มีตัวทาชิมาตัวสำหรับซุปตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวสาหร่ายทะเลอันนี้สำหรับเนื้อทำซุปนะคะมันจะทำให้น้ำซุปหวานกลมกล่อมนะคะทาชิมานะคะเรียกทาชิมานะคะ เพราะว่าพี่แจงไม่ใช้ผงชูรสนะคะไม่จะไม่ใช้เลยจะทำแบบธรรมชาติมากนะคะนี่นะคะ มันก็จะอร่อยเห็นไหมพวกไขมันต่างๆเราก็ต้องตักออกนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้พี่แจงก็จะเอาน้ำซุปใส่หม้อตัวนี้ก็ผัดพอประมาณนะคะผัดเพื่อให้มันหอมนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะ พวกนี้ต้องมีน้ำซุปเยอะๆนะคะเขาต้องใส่น้ำซุปเยอะๆนะคะเดี๋ยวพี่แจงก็จะเอาน้ำ น้ำซุปใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไป นะคะ ง่ายๆนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> แค่นี้เองนะคะ เนี่ยค่ะอย่าแล้วทานได้นานทานได้เยอะแล้วก็อิ่มนานนะคะแล้วก็สารอาหารครบถ้วนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอ่ออยากดูแลสุขภาพนะคะพี่จะเป็นเมนูแนะนำนำเสนอเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมนูดูแลสุขภาพเยี่ยมยอด หอมน้ำมันงามมากอร่อยด้วยนะคะ นิ่มๆนะคะแล้วก็ซดได้ตลอดเวลานะคะกลั้วคอ อื ได้เยอะมากนะคะอย่าลืมนะคะอย่าทำอ่าเพราะว่าสาหร่ายทะเลน่ะ มันมัน มันพองตัวได้เยอะมากนะคะ <laughs> พวกนี้ต้องต้องต้องค่อยๆแช่นะคะ อ่านิ่มมากค่ะอร่อยอร่อยแล้วค่ะ อันนี้น้ำซุป อืมเนี่ยได้ประมาณนี้ค่ะพี่แจงก็ได้ประมาณนี้ เห็นไหมคะน่าทานมาก สาหร่ายทะเลซุปสาหร่ายทะเล นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่มานี่ หม้อนิดหนึ่ง นี่หม้อซุป น้ำซุป น้ำซุปยังเหลืออีกเยอะนะคะ ทีนี้ มันก็เดือดแล้วล่ะค่ะเพราะว่า โอเคปิดตรงโน้นเนาะ เออ ชอบชอบปิด <laughs> ชอบชอบปิดทีนี้นะคะปรุงรสได้เลยก็ได้นะคะเพราะว่ายังไงหม้อมันก็เดือดน้ำมันก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเสร็จง่ายๆเมนูสุขภาพวันนี้นะคะ ค่อยๆใส่เข้าไปแล้วก็ชิมรสก็ได้นะคะ คือมันมีมีความหวานอ่ะหวานหวานอยู่แล้วสาหร่ายจริงๆแล้วมันหวานอยู่แล้วเวลายิ่งต้มนานยิ่งหวานอ่ะนะคะ คือลองทานดูแล้วกันนะคะคนเคยทานแล้วจะรู้นะคะคนเคยทานแล้วก็จะรู้ พอดีพี่แจงก็จะเป็นสไตล์เกาหลีนะคะสไตล์อาหารเกาหลีพี่แจงอยากนำเสนอแนะนำและก็ดูแลสุขภาพอยากให้ทุกคนได้ทดลองทานลอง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 ได้กินด้วยกันลองได้ชมลองได้สัมผัสด้วยกันนะคะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ดูแลสุขภาพเพื่อให้เราสุขภาพที่ดีนะคะ ทั้งถ้าใครพร้อมใครสะดวกก็ทำทานได้ดูนะคะลองอาหารนานาชาติซึ่งดูแลสุขภาพได้นะคะพี่จางก็จะตอนนี้ก็จะเป็นเมนูของเกาหลีทั้งหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเพราะว่ามีความถนัดนะคะก็จริงๆแล้วก็ถนัดทุกอาหารนะคะ <laughs> เพราะว่าชอบทานชอบทำนะคะ แล้วเกี่ยวกับสุขภาพพี่จะต้องค้นคว้าต้องดูแล ต้องใส่ใจต้องศึกษานะคะเพื่อจะให้ได้เป็น เมนูสุขภาพสำหรับครอบครัวนะคะ ถ้าเรายิ่งชอบยิ่งรักยิ่งรักในชอบในการทำนะคะเราเราก็จะทำอาหารออกมาได้อย่าง อย่างดีน่ากินน่าทานนะคะยังไงเดี๋ยวพี่แจงลองทานให้ดูนะคะเอ้ยไม่ใช่ลองชิมไม่ต้องไกลลูกไม่ต้องไปไกล นะคะ อืม สุดยอดมาก นิ่ม จริงๆแม่ไม่น่าจะทำแบบนี้เนาะจริงๆอันนี้บดีสำหรับครอบครัว มีช้อนมาให้แม่ตักด้วยไหม ขนาดชิมตรงนี้ก็ยัง เยี่ยมมาก นะคะ อร่อยมากๆเดี๋ยวคนหาว่าเออเดี๋ยวปากกว้างนะ อืม เยี่ยมสุดยอดนะคะ เป็นเมนูที่พี่แจงแนะนำง่ายๆเห็นไหมคะจบแล้วเรียบเรียบร้อยนะคะเมนูนี้ก็ทานได้นานนะคะ จะจะทานทันทีเดี๋ยวเอาฝาปิดมันนิดนึงลูก เดี๋ยวพี่แจงก็จะต้ม วันนี้พอดีวันเกิดลูกชายด้วยนะคะจริงๆต้องตื่นแต่เช้าก็เสิร์ฟพอดีเขาทานเรียบร้อยแล้วพอดีซุปนะคะพี่แจงก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทานวันนี้ก็ เมนูวันนี้เห็นไหมคะจบเรียบร้อยได้ทานนะคะอันนี้ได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 ้ประมาณ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเดี๋ยวเย็นแล้วก็พรุ่งนี้เที่ยงเย็นแล้วก็โอเคจบนะคะเห็นไหมคะง่ายๆ สะดวกสบายแล้วก็ไม่ยุ่งยากแล้วได้สารอาหารครบถ้วนอาหารเมนูสุขภาพวันนี้ที่พี่แจงนำเสนอนะคะถ้าใครชอบนะคะก็ เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดพี่แจงก็จะลงในถ้าใน YouTube นะคะในนี้ก็จะเป็นคำพูดง่ายๆนะคะเตรียมเตรียมเตรียมวัสดุง่ายๆเองนะคะ อ่า วันนี้นะคะพี่แจงน่าจะพอแค่นี้นะคะเมนูสั้นๆก็ไม่มากมายนะคะก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะคะพี่แจงก็จะหาเมนูสุขภาพดีๆมานำเสนอของแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็จะสอดแทรกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ทุกอย่างเวลาอาหารเวลาจัดสรรอาหารมามันมีมันให้คุณภาพอะไรมันให้สารอาหารอะไรบ้างนะคะพี่แจงก็จะมานำเสนอนะคะเพราะว่า สุขภาพของเราสำคัญอันดับหนึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าการลงทุนที่ดีที่สุดคืออะไรคะลงทุน ที่คุ้มค่าที่สุดคืออะไรคะ ลงทุนกับสุขภาพ และก็ลงทุนความรู้ มีอยู่แค่สองรายการนะคะที่เราจะต้องลงทุนนะคะที่พี่แจงขอย้ำนะคะมีแค่สองรายการพี่แจงลงทุนมากนะคะลงทุนเกี่ยวกับ สุขภาพและก็ความรู้จำไว้นะคะสุขภาพและก็ความรู้มาอันดับหนึ่งถ้าสองอย่างคุณมาพร้อมกันนะคะคุณจะเป็นผู้ที่ บุคคลที่น่าเป็นคนที่น่าอิจฉามากนะคะเพราะว่าคุณมีทุกอย่างพร้อมและพร้อมที่จะ ในการที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนเพราะว่าถ้าคุณมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยมนะคะคุณต้องอยาก ให้ความรู้กับบุคคลทั่วไปนะคะนะคะมันเป็นความสุขด้วยนะคะเพราะว่าเรามีเมียพร้อมทุกอย่างสุขภาพที่ดีแล้วก็ความรู้นะคะเราก็อยากแบ่งปันนะคะนี่นี่คือสองอย่างที่ลงทุนพี่แจงขอย้ำแค่นี้นะคะวันนี้เดี๋ยวมันจะยาวอีกเดี๋ยวพี่จะบอกว่าจะมาสั้นๆนะคะวันนี้ ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ그럼오늘안녕히계세요 시청해주셔서 감사합니다. 사랑합니다. บายบายแล้วเจอกันใหม่ด้วยจ้าเด้อสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ.